ในนามของกระทรวงอุตสาหกรรม กับผม มีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในงานแสดงสินค้า บริการและสัมมนาด้านสิ่งแวดล้อม และการจัดการของเสียแห่งเอเชีย ซึ่งมาในธีมเสริมสร้างพลังอนาคตสีเขียวของเอเชีย Empower Think Asia Green Future และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ เป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องสำคัญในการขับเคลื่อนให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ดีของประเทศไทย การพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน จะต้องควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อม และสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่างชาติ การยกระดับด้วยวัฒนกรรมและเทคโนโลยี และพัฒนาระบบนิเวศที่เอื้อต่อการลงทุน และในการจัดการกากอุตสาหกรรมที่มีประสิทธิภาพ มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาสิ่งแวดล้อม สุขภาพของพี่น้องประชาชน และการพัฒนาอย่างยั่งยืน นโยบายหลักของกระทรวงอุตสาหกรรมโดยท่านธนกร วังบุญคงชนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม มุ่งเน้น ที่จะผลักดันภาคอุตสาหกรรมให้เติบโตอย่างยั่งยืน ซึ่งถือว่าเป็นกลไกหลักในการสร้างงาน และการแข่งขันการควบคุมกำกับโรงงานที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายและการจัดการของเสียอันตราย โดยมุ่งเน้นการจัดการโรงงานรีไซเคิลที่ผิดกฎหมาย และโรงงานการจัดการของเสียที่ไม่ได้มาตรฐาน การบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดรวมไปถึงการปรับปรุงกฎหมายให้เข้มข้นขึ้น มีการส่งเสริมและสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อเชื่อมโยงห่วงโซ่อุตสาหกรรมสมัยใหม่ รวมไปถึงการพัฒนาอุตสาหกรรมหมุนเวียน และการจัดการของเสียให้ทันสมัย โดยมีเป้าหมายหลักคือผลักดันให้ไทยเป็นฐานการผลิตที่มีมาตรฐานสูงในภูมิภาคเอเชีย รวมไปถึงการสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจรากฐานให้เข้มแข็งและยั่งยืน ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือความมุ่งมั่นของการขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมด้วยกลยุทธ์ฝ่าฟันดึงดัน ในที่นี้ฝ่า หมายถึงการรับมือปัญหาอย่างเร่งด่วน ฟัน คือการจัดระเบียบอุตสาหกรรม ดึง คือการดึงเม็ดเงินลงทุน จากต่างประเทศ ดัน คือดันให้เป็นอุตสาหกรรมในอนาคต ตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านธนกร วังบุญคงชนะ ได้ให้ไว้เมื่อวันที่ได้รับ ตำแหน่ง ต้องยอมรับว่าหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยต้องเผชิญปัญหา กับการลอบทิ้ง กากสารพิษ จากอุตสาหกรรม จนก่อให้เกิดปัญหาต่อประชาชน และชุมชนในวงกว้าง ผมในฐานะของตัวแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวง อุตสาหกรรม ซึ่งจริงจัง ต่อการแก้ปัญหาดังกล่าว โดยจะต้องไม่มีการ ลักลอบ ทิ้งกากอุตสาหกรรม ที่เป็นผู้ก่อกำเนิดกากอุตสาหกรรม หันมาใช้การบริการผู้ประกอบการ รับบำบัดจำกัดกากอุตสาหกรรมที่ดีมีคุณภาพ ไม่สร้างปัญหาให้กับประเทศชาติ และร่วมกันจัดการกับโรงงาน เถื่อนที่ไม่มีคุณภาพและไม่มีมาตรฐาน กระทรวงอุตสาหกรรมจะส่งเสริม และสนับสนุนการดำเนินงาน เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายอุตสาหกรรมที่ยั่งยืน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การวางระบบดูแลและควบคุม และกำจัดของเสียในภาคอุตสาหกรรม ที่ไม่ส่งผลกระทบต่อชุมชน การบริหารจัดการของเสีย แบบ อัพไซเคิลซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าให้ วัสดุเหลือใช้หรือของเสียโดยการออกแบบ และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีคุณภาพ และมีมูลค่าสูงกว่าเดิม ส่งเสริมและการยกระดับสถานประกอบการให้ดำเนินธุรกิจอุตสาหกรรม เป็นไปตามเป้าหมาย การลดผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม โดยการใช้ทรัพยากร อย่างมีประสิทธิภาพ สนับสนุนการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน ตามแนวคิด BCG เพื่อการขับเคลื่อนสู่ความเป็นกลาง ทางคาร์บอน และการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สุทธิที่เป็นศูนย์ ที่ตอบโจทย์ประเทศไทยและประชาคมโลก ในวันนี้กับผมต้องขอขอบคุณกลุ่มอุตสาหกรรมการจัดการเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และหน่วยงานพันธมิตรทั้งหลายที่ได้ร่วมกันจัดงาน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานในครั้งนี้จะประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ได้วางเอาไว้ และขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ประสานกำลังขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรมให้ยั่งยืนสืบต่อไป ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับเรียนเชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงอุดมศึกษานะครับผมแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าต้องอยู่บนเวทีก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ทุกๆท่านเนี่ยนะครับได้ร่วมทำพิธีเปิดนะครับ Asia Invest Expo ครั้งที่
ค่ะ
3 ไปพร้อมๆกันนะครับ ในช่วงนี้นะครับขออนุญาตนะครับเราจะมีผู้ใหญ่หลากหลายท่านนะครับจะขึ้นมาเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็
ถือว่าเป็น เหมือนการเริ่มต้นนะคะ
ครับ
สำหรับงานนะคะของ Invest Expo นะคะที่จะไปสู่ระดับเอเชียค่ะ
ใช่แล้วนะครับเรียนเชิญนะครับท่านดรชนะภูมินะครับท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับและประธานสถาบันน้ำและสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืนบนเวทีนะครับ
ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารเพิ่มเติมนะคะเรียนเชิญค่ะดร.จุลพงษ์ทวีศรีนะคะที่ปรึกษาปลัดกระทรวง อุตสาหกรรมทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณบุปผากวินวสินค่ะท่านรองผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
เรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับคุณธนาธรตรงสิทธิวิทูลนะครับประธานกลุ่มอุตสาหกรรมการจัดการเพื่อสิ่งแวดล้อมสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับและคุณธีรพลติระวสินนะครับประธานกิตติมศักดิ์กลุ่มอุตสาหกรรมการจัดการเพื่อสิ่งแวดล้อมสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
เพื่อเป็นหมุดหมายสำคัญนะคะสำหรับการเปิดงานในครั้งนี้เดี๋ยวยังไงแล้วเรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะคะ
จะ ใช่ครับ ท่านผู้มีเกียรติครับถ้าพร้อมแล้วเราจะร่วมกันนับถอยหลังพร้อมกันนะครับเพื่อส่งสัญญาณให้ทุกท่านบนเวทีทำการสัมผัสมือลงบนแท่นอะคริลิกเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ
And now, ladies and gentlemen, we are going to count down for the official opening ceremony of this year event. We will count down 5, 2, 1, and could you please help us to count down for the OC? Ladies and gentlemen, let's count down from 5,
Five,
4,
four, three,
3,
two,
2, 1.
one.
เชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ Asia Environmental and Waste Management Expo 2026 นะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับแล้วก็ทำพิธีเปิดไปพร้อมๆกันด้วยนะฮะ
ค่ะ So this is the official opening ceremony for Asia Environmental and Waste Management Expo 2026 under the theme Empowering Asia's Green Future.
แน่นอนอยู่แล้วนะครับมาร่วมกันสร้างสิ่งแวดล้อมนะครับ และในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะให้ช่างภาพของเรา ถ่ายภาพพร้อมกันนะครับบนเวที สักครู่หนึ่งนะครับ
ค่ะเรียนเชิญพี่สื่อมวลชนได้เลยท่านผู้บริหารทุกท่านมองกล้องช่างภาพที่อยู่ตรงกลางก่อนนะคะ
แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเองให้ความสำคัญแล้วก็เป็นวาระที่จำเป็นนะครับที่เราจะต้องทำการใช้หลักไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
BCG หรือว่า SDG ครับเข้ามาปรับใช้ในแวด